สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล วัตถุมงคลวันนี้เป็น พระสรรค์นั่งนะฮะ เป็นของวัดโพธิ์ทองหลวงพ่อเขียน ตำบล บางขุดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะฮะ พระรุ่นนี้สร้างเมื่อปี2511นะฮะ ก็ มีเกจิมากมายมาร่วมพิธีโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามและหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะฮะ ก็สร้างเมื่อปี211ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้นะฮะน่าบูชา เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ พระสรรค์นั่งก็ มีรูปลักษณ์ลักษณะสวยงามนะฮะ ก็ให้ดู แกะออกมาดูนะฮะ ด้านข้างก็ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะฮะ จำลักษณะของพระจะไม่หนานะฮะเป็นเนื้อดินเผานะฮะ ดินเผาแบบโบราณสมัยก่อนปี1กว่า0กว่า เขานิยมสร้างพระจากเนื้อดินเผานะฮะเพราะว่า มีการผสมมวลสารแล้วก็ สร้างพิมพ์ต่างๆมามากมายนะฮะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโพธิ์ทองตำบลบางขุดนะฮะอำเภอสรรบุรีจังหวัด ชัยนาทนะฮะ จังหวัดชัยนาทก็เป็น จังหวัดดังที่มีพระเกจิมากมาย ด้านหน้าจะเป็นรูปลักษณ์ของ พระพุทธนะเขาเรียกพระสรรค์นั่งนะแล้วก็จะมี เส้นผ่าลายสังคติลายจีวรนะฮะนิ้วมือ ด้านบน ลักษณะก็คือดูง่ายนะฮะก็จดจำผมไม่แน่ใจว่ามีการทำ เก๊ทำปลอมอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าลักษณะถ้าไปเจอนะ แกะออกมาแล้วก็ให้ดูด้านข้างนะความหนา ก็พระจะไม่หนามากจะบางนะฮะ จะไม่นูนนะฮะก็จะพิมพ์ปั๊มตาของวัดโพธิ์ทองแบบนี้นะฟอนต์ตัวนี้นะฮะก็ จดจำง่ายแล้วก็ลักษณะการเล่น เขาว่าพระสรรค์ของหลวงพ่อเขียนก็ ดีทางพุทธคุณทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีและมีความเจริญก้าวหน้าความสุขนะฮะ ความราบรื่นในชีวิต ก็มานำเสนอเป็นข้อมูลลงใน YouTube เพื่อเป็นการศึกษา สะสม แล้วก็ ฝึกฝนวิทยายุทธนะฮะก็พระสรรค์นั่งของหลวงพ่อเขียนนะฮะปลุกเสกโดยหลวงพ่อกวยและ พระเกจิอาจารย์สมัยนั้นมากมายนะมาร่วมพิธีปลุกเสก เขาถือว่า หลวงพ่อเขียนก็เป็นพระเกจิรุ่นเดียวกับมาหลวงพ่อกวยนะฮะก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ใน วิทยาคมเหมือนกันนะฮะ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ